เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง รักนี้ยียวนกวนสุดเตียนตอนที่2นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-Book ก็ลองติดต่อสอบถามคุณ Sameejaejung ไปได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ใครชอบสะสมชอบสายเปย์ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ กวนตีนครั้งที่2ความรักบังเกิด โอ้ย มึงเบาๆหน่อยดิวะ กูเจ็บนะเว้ย เสียงหนึ่งเอ่ยออกมาอย่างอ้อนวอน อย่ามาทำสำออยนะ อยู่นิ่งๆให้กูทำดีๆเลยนะ เสียงที่สองพูดออกมาอย่างติดรำคาญ บอกว่าให้เบาๆไง กูเจ็บนะเว้ย เสียงแรกร้องออกมาอย่างเจ็บปวดอีกครั้ง ไอ้เชี่ยนี่ก็ร้องอยู่ได้ ยิ่งมึงแหกปากเลือดก็ยิ่งออกนะเว้ย อยู่นิ่งๆเงียบๆเป็นไหมฟะ เสียงที่สองโวยวายด้วยความรำคาญสุดขีดยิ่งกว่าครั้งแรก เดี๋ยวไอ้ป้ายไอ้ซัน ถามจริงนี่พวกมึงกำลังทำแผลให้กันหรือว่าพวกมึงกำลังกินตับกันอยู่วะ กินตับกับผีนะสิ คิดอะไรอกุศล ฟ้าได้ผ่าตายหากันพอดี ไอ้ซันหันไปด่าไอ้เฟิร์สที่ตอนนี้กำลังโซยมาม่ากับไอโยและไอชินอย่างอร็ดอร่อย ส่วนผมก็ได้แต่มองพวกมันตาละห้อยเพราะไปโซยกับพวกมันด้วยไม่ได้ เนื่องจาก ไอ้เชี่ยเอ้ย เสียงแหกปากของไอ้เตี้ยที่มันมาหาเรื่องผมดังขึ้น ก่อนที่กำปั้นด้านซ้ายของมันจะพุ่งตรงมายังมุมปากของผมจนทำให้ผมปากแตกแถมยังหน้าคว่ำลงไปจูบพื้นดินต่อหน้าคนทั้งคณะ ป่านนี้ชื่อเสียงของผมมันไม่ป่นปี้ไปหมดแล้วหรือไงเนี่ย ไม่คิดเลยว่าไอ้คนตัวเล็กๆผอมๆอย่างนั้นมันจะแรงควายได้ถึงขนาดนี้ ผมประเมินมันต่ำเกินไปจริงๆ
ก็ดูไอ้ไปดิ แม่งครางซะขนาดนั้น ถ้าคนไม่รู้ก็คงต้องคิดว่ามันกำลังโดนเอาอยู่แน่ๆ <laughs>
ไอชินหัวเราะจนตัวโยน เย็นไว้ กูก็ว่างั้นล่ะ ไงมึงก็ทนุถนอมมันหน่อยนะไอ้ซัน ไอ้ไปมันเพิ่งครั้งแรกยังไม่เป็นงานน่ะ <laughs> คราวนี้ไอ้โยก็ร่วมผสมโรงด้วย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ไอ้พวกเชี่ย เดี๋ยวไอ้ซันมันทำแผลกูเสร็จเมื่อไหร่พวกมึงโดนนะ ผมหันไปหาพวกมันพร้อมกับชี้นิ้วคาดโทษ แต่แทนที่พวกมันจะกลัวดันเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เอาเข้าไป ไอ้ซันมึงก็รีบๆหน่อยสิ กูอยากไปคิดบัญชีแค้นกับพวกมันแล้วเนี่ย เสร็จพอดี เต็มที่เลยเพื่อน เท่านั้นล่ะ ผมก็ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วเดินไปหาไอ้เฟิร์ส ไอ้โย ไอ้ชินด้วยสายตาอาฆาต พวกมันที่กำลังโซยมาม่าอยู่ตรงพื้นหน้าทีวีจึงเบิกตากว้าง และหน้าซีดเหมือนไก่ต้ม เมื่อกี้ไอ้เชี่ยตัวไหนมาบังอาจล้อเรื่องกูกับไอ้ซันฮะ ผมถามเสียงเหี้ยม หุยเฟิร์ส มึงอะตัวดีไปล้อมันก่อนเลยเพื่อน ไอ้ชินเริ่มโยนความผิดเป็นคนแรก ส่วนไอ้โยก็ตามน้ำไปอีกคน ใช่นั่งแดกดีๆไม่เป็นเรื่องไงวะ กูนี่อุตส่าห์ห้ามแล้วนะ แต่ไอ้เฟิร์สมันก็ไม่ฟังกูเลยว่าไป
เอ้าไอ้พวกนี้โยนขี้ให้กูซะงั้น พวกมึงสองตัวก็ล้อมันกับไอ้ซันเหมือนกับกูนั่นแหละวะ
ไอ้เฟิร์สโวยวาย ยังจะมาโบยกันอีกนะ ก็พวกมึงทั้งหมดนั่นแหละที่ล้อกู ผมจัดการดีดหน้าผากพวกมันเรียงตัว จากนั้นก็นั่งลงที่พื้นที่ข้างๆไอ้เฟิร์ส ส่วนไอ้ซานมันก็เดินมานั่งข้างๆผมอีกที เอ้ยไป ว่าแต่เป็นไงมาไงวะ ทำไมนั่นมันถึงได้มาหาเรื่องมึงอะไอโยถาม กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ จู่ๆมันก็เข้ามาพูดเรื่องผู้หญิงที่ชื่อพิงค์ พิงค์ พิงค์ไหนวะ ไอชินถามขึ้นบ้าง ดาวบริหารน่ะ วันนั้นกูไปงานวันเกิดไอ้สากเลยเจอ เห็นว่าสวยดีก็เลยม่อ พอคุยกันสักพักพิงค์ก็ชวนกูออกไปต่อข้างนอก แล้วช่วงนั้นกูก็เพิ่งเลิกกับพี่ดาลี่ด้วยเลย แบบไปก็ไป
ชื่อดาเล่ด้วย แสดงว่าตอนคบกันฟันขาวชัวร์
ขาวเตี่ยมึงสิตลกละ ก็นะ ไอ้ผมมันก็ยังเป็นวัยรุ่นที่รักสนุกอยู่และไม่คิดอะไรมากนะหลังจากที่ออกไปต่อกับพิงค์คราวนั้นแล้ว เราสองคนก็ยังติดต่อกันบ้าง แต่มันก็แค่นั้นแหละ คุยกันแก้เหงาแก้เบื่อไม่ได้เป็นอะไรกัน ที่สำคัญ 3-4 วันมานี้พิงค์ก็หายไปไม่โทรไม่ไลน์มาหาผมเลยด้วย
โหยนายอิจฉาว่ะ มีอารมณ์มาประเคนให้ถึงที่ เป็นไงว่ารสชาติดีไหม
ไอ้เฟิร์สยิ้มกริ่ม ผมเลยจัดการดีดหน้าผากมันซ้ำอีกหนึ่งที แถมคราวนี้แรงกว่าเดิมเป็นเท่าตัวด้วย ก็เชี่ยแล้วมึงอะ พิงค์เป็นผู้หญิงนะเว้ย จะพูดจะถามอะไรก็คิดนิดนึงนะ ถึงผมจะคั่วบ้างคบบ้าง แต่ผมก็ยังให้เกียรติผู้หญิง ไม่เคยเอาเรื่องอย่างว่ามาพูดให้เสียหายสักครั้งหรอกนะ แหมไอสัตว์นี่ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลยนะ แล้วเมื่อกี้มึงพูดอะไรเข้าล่ะ ถึงได้ปากแตกกลับมาแบบเนี้ย ไอ้ซันก็ขึ้นเสียงใส่และใช้มือตบไปที่หัวผมอย่างแรง โอ๊ย เจ็บนะเว้ย แม่งไม่ยั้งมือเลยไอ้นี่ ไอ้ปายมันพูดอะไรเหรอวะไอ้ซัน ไอ้ชินถามด้วยความสงสัย ไอ้ซันจึงหันหน้ามามองผมเพื่อขอความเห็นว่าควรเล่าดีไหม เดี๋ยวกูเล่าให้พวกมันฟังเองแล้วกัน และผมก็เล่าให้พวกมันฟังว่าที่ผมปากแตกจะต้องกลับให้ไอ้ซันทำแผลที่คอนโดเพราะอะไร ความจริงแล้วที่ผมพูดอย่างนั้นกับไอ้เตี้ยที่น่าจะชื่อเซนไป ไม่ใช่เพราะว่าผมดูถูกผู้หญิงที่เป็นเพศแม่อย่างที่มันว่าหรอกนะ แต่ว่าพอเห็นหน้าตาของมันที่กำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแบบนั้นมันก็ตลกดี ผมเลยอดไม่ได้ที่จะยั่วโมโหมัน ให้มันโกรธมากขึ้นก็เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องที่มันต่อยปากผม ผมก็ไม่ได้อยากถือสาเอาความหรอกนะ ส่วนหนึ่งผมก็ผิดเองนั่นแหละที่ไปยั่วโมโหมันก่อน แถมจะไปต่อยมันคืนก็จะดูไม่ดีอีก เพราะไอ้นั่นมันเตี้ยอย่างกับเด็กประถม เดี๋ยวคนจะมองว่าผมรังแกเด็กเอาไม่ดีไม่ดี โหนี่มึงพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ งั้นก็สมควรที่จะโดนมันต่อยปากเอาละไอ้ชินพูด กูก็ไม่ได้บอกว่ากูถูกสักหน่อยนี่ แต่มึงต้องไปเห็นหน้ามันตอนโมโหนะ แม่งหน้าแดงหูแดงอย่างกับลูกหนู ตลกจะตายห่า จริงไหมไอ้ซัน ผมหันไปขอเสียงสนับสนุนแต่ก็เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ จะว่าไปไอ้ซันมันดูเหม่อๆยังไงชอบกลนะ แถมบางทียังทำตัวแปลกๆออกมาด้วย อย่างเช่นยิ้ม เขินหรือหน้าแดง ทั้งๆที่ไม่มีใครพูดอะไรให้มันรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อย่างตอนนี้ก็เหมือนกัน มันกำลังเหม่อมองเพดานอยู่ พร้อมกับยิ้มออกมาอย่างเพ้อๆ มันบ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยซัน ไอ้ซัน ไอ้ซันเว้ย ผมตะโกนใส่หูของมัน เท่านั้นแหละมันก็สะดุ้งด้วยความตกใจ แล้วรีบหันมาตวาดใส่ผมดังลั่นทันที ไอ้ไป ตะโกนมาหาเตี่ยมึงเหรอหูกูจะแตกแล้วไอ้บ้า ก็กูเรียกมึงดีๆแล้วมึงได้ยินที่ไหนแล้ว มัวแต่นั่งเหม่ออยู่ได้ คิดอะไรอยู่วะไหนบอกมาสิ คิดอะไรอยู่เหรอ ก็ อ้าวไอ้เวรนี่ จู่ๆหน้าไอ้ซันก็แดงวาบขึ้นมาเฉยเลย เล่นเอาผมไอ้เฟิร์สไอ้โยแล้วก็ไอ้ชินต่างก็งงไปตามๆกันว่ามันเป็นอะไรของมัน ไหวปะเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่า ถึงจะถามแบบนั้นแต่ผมก็ว่าไม่น่าจะใช่นะ เปล่าหรอก แต่กู แล้วมันก็ยิ่งหน้าแดงอายม้วนยิ่งกว่าเดิมซะอีก เอาเข้าไป
มึงรีบพูดมาสักทีได้ไหมกูชักจะรำคาญแล้วนะเว้ย
ไอ้เฟิร์สขึ้นเสียงไอ้ซันมาจึงลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนจะยอมเปิดปากเฉลยออกมาอย่างอ้อมแอม คือ กูคิดว่า กูกำลังมีความรักว่ะ ฮะ พวกผมสี่คนอุทานพร้อมกันด้วยความตกใจ โอ้ยพวกมึงจะแหกปากทำเชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวห้องข้างๆแม่งก็ด่าพ่อมึงเอาหรอก จะด่าหรือสาปแช่งก็ช่างมันแล้ว ว่าแต่มึงไปเจอสาวน้อยผู้โชคร้ายคนนั้นที่ไหนวะ วันนี้มึงก็อยู่กับกูตลอดทั้งวันนี่ กูยังนึกไม่ออกเลยว่ามึงเอาเวลาที่ไหนไปเจอสาวเนี่ย คือ คนนั้นไม่ได้เป็นสาวน้อยหรอกเว้ย แต่ว่า เป็นหนุ่มน้อยน่ารักต่างหาก ฮะ พวกผมสี่คนอุทานออกมาพร้อมกันอีกครั้ง ไอ้ซันบอกว่ามันกำลังมีความรักกับผู้ชายทั้งนั้น นี่มึงเป็นเหรอวะศาสตร์ ไอ้ชินพูดอย่างหลอนๆ จากนั้นก็รีบขยับหนีจากไอ้ซันที่อยู่ด้านซ้ายไปเบียดกับไอ้โยที่อยู่ด้านขวา ก็เชี่ยแล้วกูไม่ได้เป็นเกย์เว้ย ไอ้ซันมองค้อน ไม่ได้เป็นเชี่ยอะไร ก็เมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลยว่ามึงชอบผู้ชายน่ะ เออ กูชอบผู้ชาย แต่ว่ากูไม่ได้เป็นเกย์เว้ย กูน่ะแมน 100% ไอ้ซันแอนอกยืนยันอย่างภาคภูมิใจในความเป็นชายของมัน ไอ้นี่มันเต็มหรือเปล่าวะ ชอบผู้ชายแต่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเกย์เนี่ยนะ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆจากใจจริงๆว่าทำไมจู่ๆ คนที่ชอบผู้หญิงมาทั้งชีวิตอย่างไอ้ซันถึงได้เปลี่ยนเป็นชอบผู้ชายได้ เพราะวันนี้ตลอดช่วงเช้ามันก็เรียนอย่างเดียวไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนนี่นะ ส่วนตอนบ่ายมันก็นั่งทำแผลให้ผมที่คอนโดตลอด เพราะว่าผมไปยั่วโมโหไอ้เตี้ยเซนจนโดนมันต่อยปากเข้า เดี๋ยวนะ คนแปลกหน้าที่พวกผมเจอก็มีแต่ไอ้เตี้ยเซนเท่านั้น ถ้างั้นก็หมายความว่า คนที่ไอ้ซันชอบก็คือไอ้นี่เองงั้นเหรอ เฮ้ยไอ้ซัน อย่าบอกนะว่าผู้ชายที่มึงชอบก็คือไอ้ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้พูดจนจบประโยคไอ้ซันก็ชิงพูดขัดขึ้นมาซะก่อน ใช่แล้วคนนั้นแหละไอ้ไป โอ้ยคนไรก็ไม่รู้ น่ารักเป็นบ้าเลย โมเอกโคตรๆหน้าขาวๆตากลมๆแก้มป่องๆ ปากแดงๆนั่นตัวก็เล็กน่ารักน่าทนุถนอม นี่มันเนื้อคู่ที่กูตามหามาทั้งชีวิตชัดๆอะไอ้ซันยิ้มเพ้อๆสงสัยตอนนี้คงกำลังจินตนาการถึงไอ้เตี้ยเซนอยู่มั้ง โมเอะ ตากลม แก้มป่อง น่ารัก น่าทะนุถนอมเนี่ยนะ นี่มันใช้ตาหรือว่าส้นตีนมองกันเนี่ย ไอ้เตี้ยเซนมันไม่ได้มีลักษณะใกล้เคียงกับที่ไอ้ซันพูดมาเลยสักนิดนะ แต่ไม่สิ ตอนโกรธไอ้เตี้ยนั้นก็ดูน่ารักดีอยู่หรอกนะ เอ หรือจะเรียกว่าตลกมากกว่าผมก็ไม่แน่ใจ นี่ไอ้ซัน กูว่ามึงไปเช็คสมองหน่อยก็ดีนะ แม่งมองไปได้ยังไงว่าไอ้เตี้ยเซนมันน่ารักเนี่ย ฮะ แล้วกูบอกตอนไหนว่าไอ้นั่นมันน่ารัก ก็มึงไง เมื่อกี้มึงก็เพิ่งพูดออกมานี่ ชิบหายนี่มึงจะบ้าเหรอ ถามจริงว่านี่มึงใช้สมองหรือง่ามตูดส่วนไหนคิดวะ คนที่กูชอบน่ะคือเพื่อนของไอ้นั่นต่างหากเล่า แม่ง คนปากหมาแถมยังหมัดหนักแบบนั้นใครจะไปชอบลง ชอบก็บ้าแล้ว ไอ้ซันโวยวายใหญ่ เออ ก็จริงของมันนะ คนปากหมาแถมยังหมัดหนักแบบนั้น ถ้ามีคนไปชอบก็คงเป็นบ้าหรือว่าสติไม่ดีแน่ๆฮัทชิวเงย วันนี้ผมมีเรียนตอน9 โมงเช้าเลยต้องแหกขี้ตาตื่นมาตั้งแต่7 โมงครึ่ง ความจริงผมตั้งใจว่าจะตื่นสัก8 โมง เพราะหอผมอยู่ใกล้มหาลัยเลยตื่นสายได้ แต่ไอ้บลูนี่สิดันเสือกมาปลุกผม ขัดขวางคนกำลังนอนแม่งบาปไม่รู้เรื่องไงเนี่ย ซึ่งพอผมโวยวายไปมันก็ตอบผมมาว่าอย่างนี้ กูก็ตื่นตั้งแต่6 โมงเพื่อมาเก็บห้องที่มึงทำไว้ซะรกจนมันสะอาดนี่ไง ความจริงกูคิดว่ามันจะเสร็จสัก8 โมง แต่มันเดินเสร็จเร็วกว่าที่คิด กูก็เลยไม่มีอะไรทำ ดูคำตอบของมันสิ มันเป็นคนดีซะขนาดนี้ แล้วคิดว่าผมยังจะโมโหโกรธมันลงไหมล่ะ งั้นก็ขอโทษทีที่กูโวยวายใส่มึง เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ผมบิดขี้เกียจ2-3 ทีแล้วลุกขึ้นจากที่นอนเดินไปทางห้องน้ำ ระหว่างนั้นไอ้บลูก็ถามผมขึ้นมาพอดี กูว่าจะไปซื้อโจ๊กที่หน้าหอมึงจะกินด้วยไหม กินกินกิน แต่ของกูไม่ใส่หอมไม่ใส่กระเทียม ไม่ใส่ขิง แต่ใส่ไข่ให้กูด้วยนะ ผมสั่งไอ้บลูจึงรับคำและหยิบกระเป๋าตังค์กับคีย์การ์ดลงไปยังด้านล่าง พอผมอาบน้ำเสร็จก็เดินออกมาจากห้องน้ำเท่านั้นล่ะ ผมก็ได้กลิ่นโจ๊กหอมหวน ชวนกินลอยฟุ้งไปทั่วทั้งห้อง ผมจึงรีบไปแต่งตัว ตามด้วยการเซ็ตผมแบบที่ทำเป็นประจำ จากนั้นก็เดินมานั่งกินโจ๊กกับไอ้บลูที่เทใส่ถ้วยรอผมได้สักพักแล้ว ไอ้ยะ ประวัติศาสตร์ชาติไทย วันนี้สองผัวเมียพากันมาแต่เช้าเว้ยเฮ้ย ไอ้บิวที่เป็นตัวปากหมาประจำกลุ่มพูดแซวผมกับไอ้บลูทันที ทั้งที่ผมยังเดินไปไม่ถึงโต๊ะเลยด้วยซ้ำ ผมละเบื่อจริงๆ มันคิดได้ยังไงว่าผมกับไอ้บลูเป็นผัวเมียกันเนี่ย คนหล่ออย่างจะบ้า สัตว์ล้อกูได้ทุกวี่ทุกวันนะ มึงไม่เบื่อบ้างหรือไงวะ ผมบ่นพลางส่ายหน้าไปมาอย่างเอือมระอา ทันใดนั้นเองเสียงเสียงนึงก็ดังขึ้นมา
น้องเซนที่รัก
เสียงแบบนี้ หรือว่า ใช่จริงๆด้วย เสียงเสียงนั้นวิ่งมาจากโต๊ะที่เพื่อนของผมนั่งอยู่ แล้ววิ่งเข้ามาเพื่อที่จะกอดผมอย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่ผมไหวตัวทันเลยหลบได้อย่างฉิวเฉียด เอ้ย เกือบไป
พี่เอ็มคิดถึงน้องเซนจังเลยครับ เราสองคนไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหลายวันน่ะ น้องเซนคิดถึงพี่เอ็มบ้างไหมเอ่ย
พี่เอ็มแมงกระจัวซึ่งเป็นพี่เทคของผมถามขึ้น คือตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่มันต้องไปเป็นพี่เลี้ยงน้องปีหนึ่งเขาค่ายพุทธธรรมะที่วัด พูดเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่ผมสบายตัวสบายใจที่สุด เพราะไม่มีเห็บหมัดมาเกาะแกะวุ่นวายให้รำคาญใจ แต่อันที่จริงไอพี่เอ็มมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนักหรอกนะ หน้าตาก็คิดว่าหล่อดีด้วยซ้ำแถมยังคอย take care ผมอยู่เสมออีกต่างหาก ถ้าไม่ติดเรื่องที่พี่แกชอบมาทำตัวรุ่มร่ามกับผม แกก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่ดีคนหนึ่งเลยนะ ผมเคยถามพี่แกแล้วนะว่าติดใจอะไรผมนักหนา ถึงได้ตามเกาะแกะผมเป็นแมงกระจัวอย่างนี้ พี่แกก็เลยยิ้มกว้างแล้วบอกว่า วันนั้นแกเห็นผมชี้หน้าด่ารุ่นพี่ปี3หน้าโหดตัวควายอย่างไม่เกรงกลัว ที่มาพูดจาแท้ลมไอ้บลู พี่แกก็เลยปลื้มปริ่มประทับใจเวอร์วังจึงมาขอผมเป็นพี่เทค ถ้าผมบอกว่าไม่คิดถึงและสบายใจมากที่พี่ไม่อยู่พี่จะว่าไงครับ
โหน้องเซนนะทำไมถึงปากไม่ตรงกับใจแบบนี้ คิดถึงพี่ก็บอกมาตรงๆก็ได้ไม่เห็นต้องเขินเลย
เฮ้ยเอาเข้าไปปวดหัวเลยกู เขินบ้าบออะไรล่ะพี่ เอ๊ะ นั่นมัน ไอ้หน้าตีเพื่อนไอ้เชี่ยไปนี่ ผมอุทานออกมาด้วยความดังลั่น เมื่อสายตาไปเห็นสิ่งแปลกปลอมเข้าก่อนที่ผมจะรีบเดินไปยังโต๊ะประจำที่มีไอ้หน้าตีนั่งหน้าสลอนปะปนกับพวกเพื่อนของผมอยู่ด้วย มึงมานั่งทำเชี่ยอะไรที่โต๊ะพวกกู หรือว่ามึงจะมาเอาคืนเรื่องเมื่อวานแทนเพื่อนของมึงอะ พูดจบผมก็ตบโต๊ะดังปังจนไอ้หน้าตีนั่นสะดุ้งเฮือก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงก็ไปหาเรื่องมัน มันมาดีนะเว้ย
ไอ้บอลรีบออกตัวแทนไอ้หน้าตีแล้วกวักมือให้ผมลงไปนั่งยังที่ตรงข้ามมันก่อนที่ไอ้บลูกับพี่เอ็มจะวิ่งตามมานั่งด้วยคน คือว่า เราชื่อซันนะ ที่เรามาวันนี้ มึงไม่ต้องพูดเพราะกับกูเลยไอ้ตีกูสยิว มีอะไรก็ว่ามา เท่านั้นแหละมันก็รีบเปลี่ยนสรรพนามใหม่ทันที ที่กูมาหามึงวันนี้ คือจะมาขอโทษแทนไอ้ไปที่มันพูดจาไม่ดีใส่เพื่อนของมึงอะไอ้ไปมันไม่ได้ตั้งใจนะ ปากมันไวไปนิดแล้วตอนนี้มันก็รู้สึกผิดมากๆเลยด้วย เฮ้อ ไอ้นั่นสำนึกผิดเนี่ยนะให้อมวัดมาทั้งวัดกูก็ไม่เชื่อเลย ถ้าเพื่อนมึงสำนึกผิดจริงๆแล้วทำไมไม่มาพูดขอโทษกูเองฟะ ส่งมึงมาทำส้นตีนอะไรอะฮะ เฮ้ยไอ้ตี ตอนนี้กูพูดกับมึงอยู่นะแต่ตามึงเสือกมองไปทางไหนนะฮะ ไอ้นี่แทนที่จะมองกูแต่เสือกไปมองหน้าไอ้บลูซะงั้น กูก็มองมึงอยู่นั่นล่ะแต่ว่ากูตาเหล่มึงเลยเห็นว่ากูมองคนข้างๆมึงไง เลเตียมึงดิ ผมด่ามันพร้อมกับยกนิ้วกลางให้แต่มันก็ไม่สนใจยังคงจ้องหน้าไอ้บลูอยู่อย่างนั้นแถมยังมีหน้าพูดมาอีกว่า จะว่าไปกูก็อยากให้บลูมันเป็นแม่ทูนหัวของกูอยู่เหมือนกันนะ ไม่พูดเปล่ามันยังส่งจูบไปให้ไอ้บลูอีกด้วย ส่วนไอ้บลูนี่ก็นะแทนที่จะด่ากลับหรือทำอะไรสักอย่างแต่เปล่าเลย มันนั่งหน้าแดงอายม้วนแถมยังบิดจนตัวจะเป็นเกลียวอยู่แล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อน ตกลงว่าวันนี้มึงจะมาเคลียร์กับกูหรือจะมาแดกเตกูฮะ ผมขึ้นเสียงแล้วลุกขึ้นยืนทันที ไอ้บอลจึงรีบมาจับตัวผมเอาไว้ เพราะกลัวว่าผมจะแจกตีนให้ไอ้ตีนี่อย่างที่พูด
เฮ้ยใจเย็นหน่อยเซนมันก็เล่นมุกกวนตีนไปตามประสานั่นแหละนะ ใช่ใช่อย่าถือสาน้องพี่เลยนะ อย่ามีเรื่องกันเลยอะ
พี่เอ็มแมงกระโจพูดขึ้นบ้าง เฮ้ย น้องเหรอ นี่ไอ้ซันเป็นน้องพี่เอ็มงั้นเหรอ แต่ว่าหน้าตาแม่งไม่เห็นจะเหมือนกันเลย
ไม่ใช่น้องแท้ๆของพี่หรอกนะ แต่มันเป็นเพื่อนของน้องรหัสพี่น่ะ
แล้วใครเป็นน้องรหัสพี่
จะใครซะอีกล่ะ ก็ไอ้ไปไง
ไอ้ไปเนี่ยนะ เฮ้ย ทำไมโลกมันกลมงี้วะ ผมเบ้ปากไม่คิดเลยจริงๆว่าไอ้นั่นมันจะเป็นคนใกล้ตัวผมแบบนี้
นั่นแหละพี่ก็เลยอยากให้น้องเซนกับไอ้ผูกมิตรกันไว้ ยังไงทั้งคู่ก็เป็นน้องรักของพี่ เพราะงั้นเดี๋ยวเย็นนี้พี่จะเลี้ยงเหล้าเพื่อกระชับมิตรนะ ไปกันหมดทั้งแก๊งเนี่ยแหละ เดี๋ยวพี่จะชวนแก๊งนั้นมาด้วยจะได้สนิทสนิทกันน่ะ
เฮ้ย นี่เพียมคิดหรือไงว่าถ้าเอาเหล้ามาล่อแล้วคนอย่างผมจะยอมไปน่ะ ที่ไหนล่ะพี่ ครับนั่นแหละเสียงผมเอง ก็แหม เหล้ามันของโปรดเลยนี่นะ
ที่บ้านพี่ละกัน เจอกันสัก6 โมงเย็นก็ได้ พวกมึงก็ไปด้วยกันนะเว้ย
พี่เอ็มหันไปชวนในพวกเพื่อนของผมที่นั่งลุ้นกันอยู่ว่าวันนี้จะเจอมวยคู่เอกระหว่างผมกับไอ้ซันหรือเปล่า
โหพี่เอ็ม
ก็ไปเสียแล้วเรียกน้อง แต่ไงกับพวกผมถึงเรียกมึงกูล่ะพี่ ไอ้บ๊วยบ่นพร้อมกับทำปากจูน่ารักตายละแบ๊วไม่ดูหนังหน้าเลยไอ้ห่านี่
น้องเซ้งกับกูถือว่าอภิสิทธิ์เฟ้ย ถ้ามึงอยากให้กูเรียกน้องบ้างก็หัดทำหน้าตาน่ารักน่ารักเหมือนน้องเซ้งของกูก่อนละกัน
ไอพี่เอ็มหัวเราะร่า ผมละเพลียจริงๆ พูดมาได้ยังไงว่าผมน่ารักทั้งที่ผมออกจะหล่อขนาดนี้
โหพี่พูดงี้ระวังเมียมันด่านะพี่
ไอเปียวพูดพลางหรี่ตามองมายังผม ใครว่าเมียกูอะหลังจากเลิกกับพิงค์ไปผมก็ยังไม่ได้ไปม่อหรือจีบใครที่ไหนเลยนะ
แหม สมสู่อยู่ด้วยกันทุกวันทำลืมไปได้นะ
และไอเปียวมันก็มองมาที่ผมกับไอ้บลูสลับกัน เอาอีกแล้วนะไอ้นี่ กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่ากูกับไอ้บลูเป็นเพื่อนกันเว้ย มึงจะหุบปากดีๆ หรือจะให้อีอ้อแอมันจูบปิดปากมึงฟะ เท่านั้นแหละไอ้เปียวมันก็ทำหน้าคลื่นไส้ราวกับไปกินของผิดสำแดงมา
โหเชี่ย ให้กูเลือกระหว่างจูบอีอ้อแอกับสร้างหมาเน่า กูขอเลือกสร้างหมาเน่าอย่างดีสักกว่า ตายอีดอกทอง เห็นกูเป็นอย่างนี้กูก็เลือกนะคะ อย่างมึงน่ะไม่ได้แอมกูหรอกอีเปียว
อีอ้อแอพูดจบก็ทำปากไปรูปสระอิ
กูอยากแอมมึงตายเลยอีช้างพัง เสียของกูพอดี ยี่
ไอเปียวทำแซงเป็นรังเกียจอีอ้อแอซะเต็มประดาท่าทางของมันเรียกเสียงหัวเราะของพวกผมก็ได้ทั้งโต๊ะ แต่ก็นะ ทุกคนในที่นี้ก็รู้กันดีว่าเป็นการแกล้งพูดขำๆ ก็พวกผมน่ารักกันแล้วเอ็นดูอีอ้อแอก็จะตาย
นี่พวกมึง ตอนนี้จะ9 โมงแล้วนะ เรารีบเข้าห้องเรียนกันเถอะ
เสียงเล็กๆของไอ้บลูพูดขึ้น ทำเอาเพื่อนแต่ละคนในกลุ่มผมทำหน้าเซ็งขึ้นมากันทันที เฮ้ยเรียนอีกแล้ว วันๆเอาแต่เรียนแม่งน่าเบื่อชะมัด
ถ้างั้นพี่กับไอซันไปก่อนนะ เจอกันเย็นนี้นะครับน้องเซน ถ้าไม่มาแล้วก็พี่โกรธจริงๆด้วย
ครับพี่ เรื่องกินเหล้านะผมไม่เบี้ยวหรอกนะ ผมยิ้มกว้างให้พี่เอ็ม ก่อนจะหันไปมองไอ้ซันตาขวาง จนมันที่กำลังมองไอ้บลูอยู่ถึงกับสะดุ้งเฮือก เอองั้นกูไปก่อนนะเซน ไอ้ซันยิ้มแห้งๆ เออ รีบไปเลยมึงอะยืนขวางหูขวางตากูอยู่ได้ ผมแยกคิ้วใส่ แต่มันก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วเบนสายตาไปทางไอ้บลู ตั้งใจเรียนนะครับปู เดี๋ยวนี้เจอกันนะ แต่งตัวน่ารักน่ารักมาด้วยล่ะ บาย มันโบกมือลาไอ้บลูแถมยังส่งจูบมาให้อีกครั้ง เฮ้อเพื่อนกูไม่ได้ใจง่ายแบบนั้นหรอกนะเว้ย แต่ถึงจะคิดแบบนั้น
แล้วเจอกันนะ
ไอ้บลูนั้นเสือกยิ้มอย่างเอียงอายแล้วยกมือขึ้นโบกลาไอ้ซันซะงั้นน่ะ เวรเอ้ย หรือว่ามึงจะใจง่ายจริงๆว่าไอ้บลู เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่2นะครับ เอ้ยเป็นตอนที่เหนื่อยอีกแล้ว <laughs> พอเข้าถึงตอนเซนทีไรก็ เหนื่อยเลยนะ แต่สู้ไหวไม่ต้องห่วงยังไงก็ ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Sameejaejung ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัตนาเบ้จะส่งมา5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยเด้อ
จะไป
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด